นึกว่าเห็ด ดำอะเห็ดนี่
โอ้ย หัวขาด หัวถลอกเลย ดู พี่ลูกนึกว่าไม่ใช่เตะเอา ดูนี่ค่ะ สวยๆ ดูแถวนี้ดีๆนะคะเนี่ย นี่ รอยแตกอยู่ตรงนี้ดูซิจะใช่ไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้สวยๆ ลองดูตรงนี้สิ นี่ดูนี่ค่ะ โห นี่ค่ะ สามดอก ตรงนี้ อ๋อ นี่ค่ะ เห็ดสวยมาก ปิด ต้องดูดีๆนะคะ ถ้าหากดูไม่ดีก็จะไม่เห็นเลย มีคนมาหาแล้วแต่ว่า รอยคนจะเก่านิดหน่อยแล้วค่ะ ที่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ใช่ไหมเอ่ย นี่ใช่ค่ะ ลูกบอกว่าเห็ดขายาว ให้ระวังหน่อย นี่ โห ขายาวจริงด้วยค่ะดูนี่ ตรงนี้ก็อาจจะใช่เห็ดนะคะ ดูตรงนี้ นี่ โอ้สองดอก ดูนี่ค่ะ คือเห็ดนี้เราไม่ต้องขูดให้มันใหญ่เกินไปนะคะ เราก็จะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นทูของเรานะคะ เราแค่เสียบลงไปแล้วก็ดันเห็ดขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือเราไม่ค่อยอยาก คือ เราไม่ต้องการที่ ตรงที่เห็ดเกิดเหตุนี้มัน เสียหายเยอะ เพราะว่า ถ้าเราทำดีๆมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ ใช่ไหมเอ่ย โอ้ไม่ใช่ค่ะ มาค่ะดูตรงนี้นี่ ดอกหนึ่งเห็นไหม นี่สองดอก โอ้ย ใบไม้ปิดกล้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สองดอก ปิด ตรงนี้ก็อาจจะใช่แต่นี่ค่ะ ดูสิไม่ใช่ค่ะ
อุ้ย
โดนขามานะ
อุ้ย
โอ้ เห็ดสวย ไหนดูสิจับมันดูใกล้ๆหน่อยสิ โอ้ อย่างนี้แหละค่ะมีน้ำหนัก
พอดี โอ้ยเมื่อกี้เก็บไปถุงหนึ่ง ที่ขาว ถ่ายมาจากทางนี้ไม่ดีกว่าแจ้งกว่านี้ทางนี้
โอ้โห ทางนี้แจ้งกว่าทางนู้นมันจะมี อะไรชาโร ตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหม อย่างนี้มันจะอยู่ลึกนะนี่ข้างในลึกเลย
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วนี่
เล็กมาก
มันใหญ่อยู่ นี่ เห็นไหมมันใหญ่อยู่ อ่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ ก็เห็นอยู่แล้วนี่ โอ้ มันเป็น ราก โอ้นี่มีอีกดอกนึงนี่โดนนี่
โอ้ย
โดนแล้วมั้ง
ไม่ใช่ความผิดผมนะ
ดอกนี้เล็กอยู่โอ้มันติดกันติดกัน นี่นี่นี่ เราจะโดนด้วยนี่
โดนแล้ว
โดนแล้วเห็นไหมโอ้นี่หัวขาดเลย
ดอกนี้เล็กไหม อันนี้ก็อาจจะเล็กๆอยู่
ไม่เล็ก กำลังแตกใหญ่เลย เห็นไหม มันเล็กได้ไง แตกใหญ่ใหญ่
โอ้ย
Good size
โอ้
เห็นไหม อ๋อมันมีลายดอกมันก็เลยแบบว่าแตกมาใหญ่เลย นี่ค่ะ
นี่ตัวนี้
เรียงแถวลงไปเลย
นี่
โอ้โหเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน วันนี้มายังไม่เจอเห็ดแบบนี้เลยค่ะทุกคน ดู โอ้โห นี่นี่นี่ เป็นแถวมา เมื่อวานเจอแล้วกลุ่มหนึ่งเนาะ12 ดอก วันนี้ก็เจออีกกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกของวันนี้ มา นี่แค่จุดโอ้ทางนู้นก็มีเหรอ เดี๋ยวกันซูมให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่นะคะ จะแตกมาแบบนี้ ลงมาตรงนี้ดอกนี้ใหญ่มากเลย เดี๋ยวมาดูข้างนี้ของลูก
ปวดหัวละ นี่โอ้
โอ้ โอ้ยังเล็กอยู่เบบี้ บางดอกไม่เล็กบางดอกเล็ก อันนี้โดนโอ้ดอกนี้ใหญ่มากเลยดูดอกนี้ รากไม้เยอะค่ะ โอ้ กี่ดอกเนี่ยเป็นแถวเลยอ่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้ก็มี สุดยอด โอ้โห นี่ โอเคเอาออกมาดูสิ
อันนี้นี่ ไป
เลือกอันใหญ่
นี่ไว้ออกหมดแล้ว
โอ้ดูนี่โอ้ ดูนี่ค่ะ3 ดอก นี่ โอ้โห
เอาไหมนี่เอาเนาะ เราไม่มาแล้วนะ หิมะก็จะลงแล้ว
ใช่หิมะก็จะตกแล้วนะคะเนี่ย
อันนี้ เอาไปกินโอ้ยจำ
เมื่อเช้าตื่นมา เห็น
อันนี้ก็ตาย
นี่เอาไปตำกิน
โอ้ใช่เนาะ
เอาไปตำกิน ดอกนี้ก็เอาได้นี่ ดอกนี้ก็ใหญ่แล้วนะคะเนี่ย เบอร์ 1 ไปเก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้เดี๋ยวค่อยใส่ถัง เดี๋ยวพี่เก็บไหนโชว์ดิ
โอ้
ใหญ่มากเลย โอ้โห ไหนดูสิ ดูนี่ค่ะ เริ่มเลยโห สุดยอด
มันจะแก่แล้วแต่ก็
มันแห้งแล้วนะ
ใช้ได้อยู่
นี่ปีที่แล้วที่เห็ดเยอะๆนะถ้ามานะโอ้โห แบกไม่ไหวเลยนะคะทุกคน ไม่ดูนี่ค่ะ สุดยอด
โอ้โห
โอ้ ไหนดูสิ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน ดูนี่ค่ะ อันนี้กลุ่มเดียวก็กินไม่หมดแล้วนะคะเนี่ย
ตัวเล็กๆนี่เก็บเอาไปเพราะว่าเราไม่มาแล้วเราเอาไปกินทำกิน
หิมะจะตกแล้วนะคะเนี่ย
เมื่อกี้เก็บได้ตรงนี้ ตรงนี้ยังมีตัวเล็กๆอยู่
โอเคค่ะมาเก็บใส่ถุงกัน ไหนดู
เอาไปเช็ดตอนเอาไปขายเนาะตอนนี้เช็ดแล้วเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันก็ติดอีก
ไม่ใช่มันแบบ
มันจะช้ำนะ
ช้ำมัน
ใช่ค่ะ เห็ดนี่เวลาเราจับเราก็จับแบบเบาๆนะคะเราใส่ถุงมือจับแล้วมันจะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเราไม่ใส่ถุงมือเป็น ยังไงสกินถุงอะเนาะ หนังของเราถูกเห็ดนี่นะมันจะช้ำ ถ้ามีถุงมือแบบนี้มันจะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่
นี่ กบ เห็นไหมใครเก่งอยู่หรอ
เก่งเก่งเก่ง นี่ ไหนดูหน้าหน่อยสิ นี่คนนี้แหละค่ะ
เห็นไหมใคร
นี่แหละ master มาค่ะลองเดินแถวนี้ดู
เดินไปอีก เมื่อกี้เก็บแล้วแต่ตรงนี้
ถ้าหากว่าเรามาที่ที่คนยังไม่เข้ามันก็จะมีเห็ด
อันนี้เขาเข้าแล้วแต่มันนาน
มาแล้วแบบเก่าเนาะ อันนี้คนขูดว่าที่เราขูดนะ คนเหรอ
ถ้าเราไม่ได้ ไปถูกที่เขาไป เมื่อวานหรือเมื่อเช้ามันก็มีนิดหน่อย
ดูนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีนะคะ ดู คนไม่เห็น โอ้ ลัคกี้นะเนี่ย อ่ะ ลองดูนี่ นี่ ดูนี่ค่ะ โอ้ นี่สองดอก สามดอก ดูนี่ค่ะ สวยมากเลย ดูนี่ค่ะ ดอกนี้จะใหญ่นะคะ ดู ตรงนี้ก็อาจจะใช่นะคะ ดูค่ะ เราแตกนิดนะ นี่ค่ะ นี่ เห็ดนี่จะอยู่ลึกนะคะ ถ้าคนที่ไม่เคยเก็บนะคะ ขุดนิดนึงไม่เห็นเขาก็ปล่อยแล้ว เขาก็จะขุดไม่ถึงเห็ดนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่